อันนี้เป็นพ่อสมบัตินะครับที่ท่านอยู่ที่นี่ เห็นแล้วขนลุกนะอันนี้รูปสมัยท่านหนุ่มๆเลย ท่านเก็บไว้ร้อยวันนะครับเก็บไว้ร้อยวันที่ นี่คือพ่อสมบัติเมธานี นะครับ ที่ท่านบรรจุไว้แล้วเก็บไว้ที่นี่ ก็ไปสู่สุคตินะครับก็ในภพภูมิที่ดี ชาติหน้าหนใดมีให้คุณพ่อมา เล่นหนังให้ดูใหม่ นะเล่นหนังให้ดูใหม่นะครับอันนี้เป็นเลขที่ท่านบรรจุอยู่ เล่นหนังให้ดูใหม่ สมัยท่านอยู่ก็ยังไปรับเชิญหรือเล่นหนัง นี่ท่านปล่อยวางท่านว่างแล้ว นะ